มาเริ่มกันเลยนะครับมันมีข่าวข่าวหนึ่งเมื่อวานนี้ผมเองก็เห็นนะฮะโอ้ยคนแชร์กันใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นข่าวปลอมนะฮะนั่นก็คือข่าวที่ บอกว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ไปให้สัมภาษณ์นะให้สัมภาษณ์ในเชิงแบบว่า ทหารกัมพูชาเจ็บมาก็ไม่ต้องรักษาหรอกนะ มันยิงลูกน้องผม ผมจะไม่ดูแลมาอันอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับซึ่ง อาจจะเป็นคำพูดที่หลายคนสะใจแต่ว่าในความเป็นจริงต้องตั้งหลักแบบนี้ก่อน พลเอกณัฐพลไม่ได้พูดนะแล้วการที่รัฐมนตรีเราไปพูดอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดข่าวออกไปเนี่ยนะครับมันเสียหายต่อสายตาของชาวโลกนะ หนึ่งคือไม่มีการพูดอย่างที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับเป็นข่าวปลอมนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือว่า ทหารกัมพูชา 18 นายที่ รุกล้ำเข้ามาในเขตไทยพร้อมอาวุธครบมือและได้ยอมจำนนต่อกองทัพไทยโดยไม่มีการขัดขืนกองทัพไทยเนี่ยจึงควบคุมตัวตามระเบียบทางทหาร นะและให้การดูแลขั้นพื้นฐานตามหลักมนุษยธรรมสากลให้อาหารน้ำยารักษาโรคอย่างครบถ้วน ส่วนผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับก็ได้รับการส่งตัวไปรักษา โดยที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งกลับไปอย่าง สมเกียรตินะครับเราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับว่าทหารไทยได้ทำพิธีส่งมอบ ศพของทหารกัมพูชานะครับห่อผ้าขาวอะไรเรียบร้อยเลยนะครับดูแล้วก็จะ ชื่นชมว่าโอ้นะแม้ว่าเขาจะเป็น ทหารของฝ่ายตรงข้ามของเราแต่ด้วยความเป็นทหารนะมันมีกติกาสากลอยู่นะครับเราก็จะต้องส่งมอบกันด้วยความเคารพในความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันนะก็ส่งมอบกันไปเรียบร้อยนะผู้คนก็ชื่นชมใน หลักการของทหารไทยนะครับ3เนี่ยนะครับ ผู้บาดเจ็บนะพอมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย เราก็ส่งตัวรักษานะครับ แล้วผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งกลับประเทศอย่างให้เกียรติและ4ประเทศไทยเราดำรงจุดยืนชัดเจนนะครับยืนยันในอธิปไตยไม่ยอมให้ใครลุกล้ำแต่ก็ยังยึดหลักมนุษยธรรมไม่ตกเป็นฝ่ายกระทำที่เกินเลยเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่บอกว่าเจ็บมาไม่ต้องรักษามันหรอกมันยิงลูกน้องผมตายอย่างเงี้ยนะอันนี้ไม่ใช่พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เป็นคนพูดนะคือทุกวันนี้เนี่ยนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังในการเสพข่าวสารนะครับหนึ่งข่าวนี้จริงไม่จริงภาพนี้เป็นภาพจริงหรือเป็นภาพ AI นะหรือ คำพูดเนี่ยจริงแหละแต่พูดเมื่อไหร่ บางทีเนี่ยพูดในอีกสถานการณ์หนึ่งพูดมา 4-5 เดือนที่แล้วนะครับแต่เอาคำพูดเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วซึ่งมันคนละบริบทกันกับสถานการณ์ปัจจุบันมาใส่วันที่ปัจจุบันอย่างนี้ก็เป็นการบิดเบือนนะ บางทีช่วงนี้มันจะมีกระบวนการ เสี่ยมนะคือบางพรรคบางพวกบางกลุ่มเนี่ยเห็นประชาชนเนี่ย ชื่นชมทหาร มีความรักทหารมีความเข้าใจทหารประชาชนกับทหารมีความใกล้ชิดมีความผูกพันกันเริ่มจะมีกระบวนการทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับสับสนไม่เข้าใจนะแล้วก็ เกิดความแตกแยกนะฉันเชียร์ทหารกลุ่มนี้ไม่เชียร์ทหารกลุ่มนั้นอะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้อง ยึดหลักให้แม่นนะครับในเรื่องของการ ติดตามข่าวสารนะครับ